คนละห้าลูกสิบลูกตีห้าเนี้ยต้องออกมาแล้ว
เป็นไงบ้างรอบนี้เจ็ดหมื่นไม่อยากเชื่อว่าร้านริมทางขายดี วันนี้เรากำลังจะเอารางวัลไปให้ผู้โชคดีนะคะสำหรับคนที่ทำยอดได้ เดือนที่แล้วทำไปห้าหมื่นเดือนนี้ทำไปเจ็ดหมื่นไปกันค่ะโคตรเก่งอะ <laughs> เก่งมากอะรอบนี้ได้ทองเหมือนเดิมค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เป็นไงบ้างรอบนี้เจ็ดหมื่นเครียดไหม
ไม่เครียดครับ
ไม่เครียดขายไปเรื่อยๆไม่อยากเชื่อว่าร้านริมทางขายดีเออมีเทคนิคอะไรในการขายดีไหมคะพี่
ขายได้ ขายไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องมาตอนเช้าๆหน่อยตีห้าเนี้ยต้องออกมาแล้วต้องออกมาเตรียมไว้เผื่อคนมาเดินตอนเช้าเพราะมันจะเป็นอาหารที่กินง่ายก็คนละห้าลูกสิบลูกอะไรแต่เช้าเลย
อ่ะ จริงดิ อ๋อ โอ้
ก็ออกมาก็ประมาณตีห้ามาจัดร้านเอ่อเริ่มขายก็ก่อนหกโมงเช้าอยู่หน้าตลาดตลาดผักไห่หรือตลาดสดตรงนี้ก็คือหน้า ซี เจ
แวะมาอุดหนุนได้นะคะพี่ศักดิ์ชัยค่ะมีทั้งขนมจีบซาลาเปาแล้วก็บะจ่างมีสองไซส์ให้เลือกด้วยไส้แน่นๆเลยลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นพี่เก๋อร่อยเหมือนกันได้แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ